มพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพ่อเอกแม่หน่อย และนางสาวรัตนาพรหอมหวนน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมพุทธบริษัทผู้มีศรัทธาปสาทะ ได้น้อมนำมาถวายยังที่ประชุมสงฆ์ ก็แลผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่องลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงยังที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตว่า ภิกษุรูปใดผู้กอบด้วยศีลสุตาธิคุณ เป็นผู้รู้ธรรมแปดประการย่อมกระทำกฐินให้ถูกต้องได้ บัดนี้ภิกษุทั้งปวง จะได้ยินยอมให้ภิกษุรูปใดก็จงพร้อมใจกันเทอญ